ลมหนาวทำให้รถทั้งหมดไม่สบายนะแอมเบอร์ คิวยาวขึ้นเรื่อยๆ และเธอก็ดูเหนื่อยแล้วนะ อยากจะให้ช่วยไหม ทอม ตอนนี้นายหายแล้ว นายช่วยหาผู้ช่วยให้แอมเบอร์หน่อยได้ไหม ว้าว ทอม หุ่นยนต์พยาบาลต้องช่วยแอมเบอร์ได้แน่ๆ เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมมาก ยาออกฤทธิ์เร็วมาก คิวหมดแล้ว แต่ลองสำรวจรอบๆเมืองดูสิ ยังมีรถคันอื่นๆที่ป่วยจนมาโรงพยาบาลไม่ไหว รถทั้งหมดหายดีแล้ว ทำได้ดีมาก อยากกินไอศกรีมหรือเปล่า ทำไมถึงไม่อยากกินล่ะ หุ่นยนต์พยาบาล เธอคิดว่าไอศกรีมมันสกปรกเหรอ เด็กๆกำลังสนุกกับการกระโดดเล่นในโคลนนะ หุ่นยนต์พยาบาลระแวงเรื่องสุขอนามัยจนเกินเหตุ เธอมาห้ามเด็กๆไม่ให้เล่นในโคลน ระวังทอม หุ่นยนต์พยาบาลคิดว่านายน่ะสกปรก เธออยากให้ทอมลงไปอาบน้ำในน้ำพุเหรอ ทอม นายดูสนุกเลยนะ แต่นายต้องสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ เพื่อมาหยุดหุ่นยนต์พยาบาลนี้เอาไว้ ปืนขยะนั่นจะไม่สร้างขยะไปทั่วเลยเหรอ อ๋อ นายกำลังพยายามทำให้หุ่นยนต์พยาบาลเครียดกับขยะพวกนี้จนพังไปเลย ทิ้งขยะลงไปในโคลนเลยทอม เธอกำลังจะลงไปในโคลนแล้วทอม หุ่นยนต์พยาบาลไม่อยากจะโดนโคลนเลย ในที่สุดหุ่นยนต์พยาบาลก็พังจนได้ ไอศกรีมอีกอันของแอมเบอร์เหรอ แอมเบอร์ เธอต้องทำความสะอาดมือของเธอก่อนนะ
Oh. Yay!
สวัสดีวอเตอร์ทำอะไรอยู่ แครี่กำลังจัดงานวันเกิดเหรอ น่าสนุกนะ เธอต้องทำโดนัทมากเลยใช่ไหม ทอมต้องมีวิธีแก้ปัญหาแน่ๆ
Hey. Oh. Woo.
โอ้เครื่องทำโดนัท นายจะทำโดนัทได้มากมายในเวลาเพียงไม่นานนะวอเตอร์ ไปกันเถอะทุกคน ปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว ดูสิแครี่ ทอมผลิตเครื่องทำโดนัทให้วอเตอร์สำหรับงานปาร์ตี้ เอาล่ะวอเตอร์ ลงมือทำโดนัทกันเถอะ นายต้องทำเยอะเลย ดูน่าอร่อยมาก ดูเหมือนทุกคนจะชอบนะ ดีใจด้วยนะทอม
Ho ho ho.
ทอม เครื่องทำโดนัทมีเสียงแปลกๆนายคิดว่างั้นไหม ทอม ดูนั่น มีโดนัทจัมโบ้ ระวังนะทุกคน โอ้ไม่ มันกลิ้งไปบนถนนแล้ว เจอรี่ แอมเบอร์ หลบไป มันกลิ้งไปที่สวนสาธารณะ เร็ว ทุกคน ระวังนะเด็กๆ ทอม นายต้องหยุดโดนัทที่กำลังอาละวาด
Oh. Mm.
นายมีไอเดียไหม
Yay! Mm-hmm. Hey. Huh?
ปืนยิงกาว ลองดูเลย ก่อนที่เจ้าโดนัทจัมโบ้จะทำลายทุกอย่าง
Mm-hmm. Way! Ah. Oh.
ลองอีกทีทอม
Uh-huh. Yay! Hey! Ho ho ho! Yay!
มันได้ผล
Way!
มันติดกาวแล้ว
Yay!
โหเกือบไปแล้ว
Oh!
แต่นายจัดการเอาไว้ได้
Mm.
แต่แน่ใจใช่ไหมว่ามันจะไม่กลิ้งอาละวาดในเมืองอีก โอ้ ฮ่าฮ่า เยี่ยมไปเลย